ใครที่เลื่อนผ่านคลิปนี้ค่ะ มาดูกันนะคะว่าเป้าหมายที่คุณตั้งไว้อะค่ะ ตอนนี้มันสอดคล้องกับเส้นทางเดินของชีวิตคุณไหมคะ อือฮึว่าเป้าหมายคุณชัดเจน และชัดเจนมากๆว่ามันเป็นแบบสิ่งที่คุณต้องการเนาะ แต่เส้นทางมันอาจจะไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่ ขออีกสามใบค่ะ เนี่ยจริงๆคุณมีการแอบมองหาเส้นทางอื่นหรือว่าบางคนได้มีการทำไว้แล้วแหละ เส้นทางนั้นว่าเส้นทางนั้นมันจะเป็นยังไง ดูแล้วเส้นทางน่าจะเกี่ยวกับเรื่องของทางบ้าน เรื่องของครอบครัว หรือว่าแม้แต่เป็นเรื่องของคนแบบ เป็นเหมือนมีปาเป็นเครือข่ายกันก็ได้ค่ะ เรียกอย่างนี้ดีกว่าเนาะ คุณอาจจะกัดกุ้มมันสักนิดนึงในการที่แบบจะหยิบโอกาสนี้ แต่เชื่อเถอะค่ะไพ่บอกว่ามันจะเป็นไปได้ด้วยดี สิ่งที่คุณเคยทำมามันดีนะ แต่ว่าแค่มันไม่สอดคล้องกับเป้าหมาย แต่คุณสามารถสร้างแบบบ้านใหม่ หรือว่าอาณาจักรใหม่ของคุณได้เนาะ สิ่งที่คุณแบบเพื่อไปถึงเป้าหมายอะค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ